ลุยฮะ
เดินเหรอคะ อ๋อ ตรงนั้นเหรอที่หมอยุทธไปหาปลาแล้วโดนไปสิบห้านัดอะนะ
ช่วงนี้ โอเคเลย
ได้อยู่นะ
อ๋อ ช่วงนี้ได้
ได้ได้ได้ครับผม
อืม
ครับ
เสียงอะไรอ่ะ เสียง เสียงอะไร
ย้อนเสียง
ขอให้เป็นฟ้าร้องนะ เสียงมาทักทายนี่แม่มาโหลดเดินเร็วเลยนะ
พี่ลุง หลุมหลบภัย ตรงนี้เขากำลังจะทำหลุมหลบภัยนะคะ เพราะว่ามีปัญหาการสู้รบระหว่างทหารพม่าและ KNU อยู่เนาะตอนนี้ เราจะตามป้าทอไป หาปลาดูว่าจะได้กี่ตัว เดี๋ยวช่วย ช่วยช่วยช่วยหา นี่นี่นี่ปลา อ๋อ แค่หกร้อยบาท แล้วเป็นเด็กๆก็จะตัวเล็กๆเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ ก็วิ่งเข้ามาหลบกันข้างใน โอ้ต้องซ้อมพอสมควรนะเนี่ยถึงจะเข้าไปได้อะ ประมาณสักสามทุ่มอะค่ะ จู่ๆก็เสียงบึ้มแบบดังมาก สักพักประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมง อีกตึ้งหนึ่งดังแบบบ้านสะเทือนเลยอะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมโรงเรียนจะต้องมีบังเกอร์ชาวบ้านจะต้องมีบังเกอร์ เพราะว่าไม่มีสัญญาณเตือนภัยอะไรใดๆเลย
นั่งนั่งรอเฉยๆเพราะพอยังไม่ออก
เอาเอา เอาพอไม่เอาละ เอาละดาจะพาครูไปไหนลูก
ไปฝั่ง
ไปต่างประเทศ
ไปต่างนะเราจะไปต่างประเทศ
เราจะไปต่างประเทศกันนะคะ ไกด์ท้องถิ่นหมอยุทธ
เมื่อไม่ได้วางกำหนดการอะไรไว้ชัดเจน ผอ.สายัญ ซึ่งขณะนั้นยังทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งอยู่ จึงเอ่ยปากชักชวนให้เราล่องเรือข้ามแม่น้ำสาละวินไปเยี่ยมบ้านของเด็กๆชาว KNU ซึ่งถือสัญชาติเมียนมาที่ได้พากันกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาว จะได้เข้าใจบริบทความเป็นอยู่และสัมผัสวิถีชีวิตของเด็กๆไปพร้อมๆกันด้วย ยอมรับตามตรงนะคะว่าในตอนแรกเนี่ยเราเองก็ยังแอบลังเลใจอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ จึงไม่ได้ตอบรับเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าช่วงนั้นข่าวคราวการสู้รบของทหารเมียนมา และกองกำลังฝ่าย KNU ก็เพิ่งจะผ่อนซาห่างหายไปได้ไม่นานนัก แต่เมื่อคิดทบทวนกันอีกทีจึงตอบกลับไปด้วยใจระทึก เพราะบางทีชั่วชีวิตนี้เราอาจจะไม่ได้รับโอกาสแบบนี้อีกเลยก็เป็นได้ เมื่อได้รับคำตอบชัดเจนจากเราแล้ว ผอ.สายัญจึงได้ประสานกับผู้เกี่ยวข้อง เพราะใช่ว่าอยู่ดีๆ ใครอยากจะข้ามแม่น้ำสาละวินก็สามารถข้ามกันได้ดังใจนะคะ และทันทีที่พวกเราตกลงปรงใจกันเรียบร้อย หมอยุทธจึงอาสาประสานงานการเดินทางเพื่อให้เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยมากที่สุด
ช่วงนี้ โอเคเลยครับ
อ๋อ ช่วงนี้ได้
ได้ได้ได้ครับผมครับครับ
อืม ผู้หญิงแถวหน้าผู้ชายแถวหน้าหรือว่าอะไร
เดี๋ยวผมผมจะเป็นคนหัวเรือ
อ๋อ
อ๋อ
หมอยุทธจะเป็นคนหัวเรือ
ครับ
จะเป็น
พันให้นอนรสิงห์
เป็นท้าย หันท้ายก็ต้องที่ท้ายกะ
เนี่ย
ก็ก็อยู่หน้าผอ
เรือหางยาวลำน้อยค่อยๆพาเราฝ่าแม่น้ำสาละวินอันเชี่ยวกรากไกลออกจากหมู่บ้านไปเรื่อยๆ ทว่าด้วยใจที่ยังไม่คลายกังวลจึงทำให้เราลืมดูเวลาว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว ประกอบกับเราเองก็ไม่ได้อยากจะระบุตำแหน่งแห่งหนให้ชัดเจนจนเกินไปนัก ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่นั่นเอง ส่วนความกังวลของเรานั้นก็ไม่ได้คลายลงไปง่ายๆ เพราะเอาเข้าจริงๆก็ไม่มีใครรับประกันได้หรอกค่ะว่าเสียงปืนที่ห่างหายไปจะมาเยือนอีกคราเอาตอนไหน
มาแล้วเด้อไอ้ตัวไฟตัวมันเด้อเดี๋ยวผมจะไปเอาสาวก้ำ
<laughs>
มาส่งบท
คนขับเรือ คนขับเรือพามาลงผิดที่ แล้วต้องเดิน
ลงผิดที่
สรุปคือหมอยุทธหรือใครเนี่ยพาเรามาลงผิดที่เนี่ยฮะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
หมอยุทธทำไมไม่ไปทางเขาอ่ะ
อันนี้ดินมันจะยุบไง
<laughs>
มันอ่อน ฝน
โอ้โห ยุบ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 
ยุบยุบ น้ำหนัก
โอ้โห
ข้างๆหน่อยนะคะ
เอาพลขับฮะ
โอ้ เลย เข้ารกเข้าพง อะไรเนี่ย ไม่มนต์หรอกค่ะมันทำไมนะ ไหนไหนไหนไปทางไหนคะ
จากการที่เรือพาเรามาลงผิดที่โดยที่ไม่มีใครทักท้วง ก็ทำให้พี่รุ่งสัมผัสได้ว่าชาวคณะของเราคงไม่ได้มาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้เนิ่นนานแล้วแน่ๆ
ตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศแล้ว อันนี้พอดีเรามีภารกิจ ติดตามครูมาเยี่ยมโรงเรียนนะครับ เราเลยได้มาต่างประเทศด้วย
อยู่ประเทศไทยครับไปต่างประเทศนะ
สแตมป์บัตรยัง
ถึงต่างประเทศแล้วล่ะ
อ่า
อยู่ประเทศไทย
วันนี้ก็มาเที่ยวต่างประเทศนะ
ไปต่างประเทศกัน
อ๋อ อันนี้เป็นกฎหมู่บ้าน กฎของหมู่บ้าน
อันนี้อ่านได้ก่อน
อ่านได้แต่แต่แปลมาได้
แปลว่าอะไรคะ
มาลงโยงลงมาลงโยงโยงไปเลย
อันนี้ภาษาพม่าหรือภาษากะเหรี่ยงคะ
กะเหรี่ยง
ภาษากะเหรี่ยง อ๋อ
เออเจ้าเต้โพตะปามีแฮ เออ สีวะคนไทย ถ้ามาตัดไม้ฝั่งนี้ต้องขออนุญาตเขา
อ๋อ ถ้าคนไทยจะมาตัดไม้ต้องขออนุญาต
ครับผม
อืมเช่นถ้าคนจะมาตัดหน่อไม้เขาต้องขออนุญาตเขาถูกไหม
ครับผม
เดี๋ยวข้อแรกนะ ใครจะมาอยู่ต้องบอกผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมข้อสองใครมาตัดไม้ไม่ได้
ครับ
ต้องบอก
คนประเทศไทย
เฉพาะคนไทย
ข้อสามปลาเลตาเคลลาลาปลาเล พ่อก็ว่าปุตกาลาลา เออคือล่าสัตว์ป่ากะอันนี้ คือเขาต้องมี เอ่อข้อบังคับหรืออาจจะปรับ
อ
อืม ปืรับ
ม
ข้อที่สี่บุ โทเลโซบาปูนี
อ่า แม่ไม่หลเออแม่ไม่หลก็อ่านออก
คือขนาด อันนั้นถ้าอยากออกเลยนะต้องแจ้ง
ถ้าออกเลยนะ
อืม
หลังเลย
คือมาอยู่ตรงนี้
อืม
อ๋อ ต้องแจ้ง
เอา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 สี่ข้อมาบอก
ละ
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอีย งั้นสวัสดีพี่อ่ะอันนั้นสวัสดีพออย่างเออ
เอ้ยบอมาเยี่ยม
เอออันนั้นก็พูด่
นี
เอาเลย
ลูกสาว <laughs> อ๋อมันหลุดใช่ไหม มาช่วยไหม
เลือดเลือดเลือด อ่าได้แล้ว
โอ้ยอย่า
นี่ท่าน เนี่ยเด็กหอนั่นแหละมันรู้ก็ได้
อ๋อ นี่ต้องหมอยุทธนี่ ช่างใหญ่มาจากฝั่งนู้น
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เด็กหอเด้อ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้เด็กหอสองคน นั่นนับแปะ นับนับแปะนับแปะปะ
สวัสดีครับ
ไอ้อาจารย์เจ้าคู่ให้เข้าในโพนายะ บ้านพ่อหลวงเนี่ยคือเนี้ย
อ๋อนี่บ้านพ่อหลวงเหรอ
อ๋อนี่เหรอ
เออครับผม เชิญขึ้นนะครับบ้าน
อ๋อบ้านพ่อหลวง
ครับผม
อ่าบ้านพ่อหลวง
อาศิษย์น้องผมครับ
ศิษย์น้องศิษย์น้องศิษย์น้องของ
ศิษย์น้องศิษย์น้อง
ครับผม รู้จักกัน
ครับ
เรือนหลังแรกที่เรามาเยือนเป็นของผู้ใหญ่บ้าน หรือที่เราเรียกกันว่าพ่อหลวง เพราะนอกจากพ่อหลวงจะเป็นผู้ปกครองที่ส่งลูกสาวสองคนมาเรียนที่โรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งแล้ว การมาปราศัยทักทายก็นับว่าเป็นเรื่องจำเป็นเป็นสิ่งแรก ที่คนแปลกหน้าจากอีกฟากฝั่งเช่นพวกเราต้องทำเพื่อเป็นการแสดงตนไปพร้อมกันด้วย
พี่น้องกันหมดเลย
อันนี้ก็ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้หมดเลยค่ะ
โอ้โห
เก้าคน
บอกว่าพ่อหลวงเก่งมาก
จากการพูดคุยทำให้ทราบว่าพ่อหลวงมีลูกทั้งหมด เก้า คน นอกจากลูกสาวสองคนที่เกริ่นไปและลูกเล็กเด็กแดงตามที่เห็นในคลิปแล้ว ก็ยังมีลูกคนรองที่กำลังไปเข้าไร่ ส่วนลูกชายคนโตนั้นต้องไปเป็นทหารประจำการอยู่ในป่าลึก เพราะชาว KNU มีกฎว่าจะต้องส่งลูกชายบ้านละหนึ่งคนไปเป็นทหาร ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นความลับอะไร เพราะหลายฝ่ายในพื้นที่ต่างก็รู้กันดีอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นทหารกะเหรี่ยงอีกคน
อืม แล้วยังเจ็บป่วยอ่ะเวลาไปเข้าโรงเข้าโรงพยาบาลที่ไหนอ่ะ
ก็จะรักษาตามอาการในบ้าน
ตามที่บ้านแล้วไม่ได้ข้ามไปไปรักษาฝั่งไทย
ที่ไม่ไม่ไม่หนัก
กันถ้าหนักจริงๆก็ไปไม่เสีย
อ๋อหนักหนักก็คือข้ามไปได้อ๋อข้ามไปได้
ถ้าแบบไม่เยอะก็จะไปที่ศูนย์พยุอิทุ
อ๋ออิสุราเขามีเขามี
ถ้ามีโรงพยาบาล
อ๋อ
คล้ายๆคลินิก
อ๋อเป็นคลินิก
อืม ไหนนัดอยู่ไปไปเรียนกี่คนฝั่งนู้นนี้หนึ่งคน
สองคนนะคะเสื้อแดงกับเสื้อลายชมพู
อ๋อสองคนที่ไปเรียนฝั่งนู้น แต่ก็อยู่ใกล้ๆนี้เลยใช่ไหมโรงเรียนอ๋อ
ไปดูกันไหม
ไปดูกันค่ะ
สักเล็กไปด้วย
งั้นไปก่อนนะครับ
เขาจะพาเราไป
อ๋อไปด้วยเหรออ๋อดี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 
พ่อหลวงจะพาไปเที่ยวโรงเรียน
ไปนะคะ พาไป
เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวโรงเรียน โรงเรียนในหมู่บ้านกันนะคะ เรียนที่ไหนลูก เรียนที่ไหนครับอเวบูทาหรือข้าตาฟัง อ๋อ หนูเรียนอเวบูทา
ที่ท่าจะฟัง
อ้าวเหรอ เรียนไหน โรงเรียนหนูอยู่ไหน อยู่ท่าตาฝั่งหรือ อันนี้
อยู่เนี่ยเรื่องจูเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือศิษย์ครูแจน ยังอยู่อนุบาลอยู่ กำลังฝึกพูดภาษาไทย
ที่นี่ก็มีโรงเรียนเช่นกันนะคะ แถมยังมีนักเรียนมากถึง เจ็ดสิบ กว่าคนแน่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่มาจากหมู่บ้านในป่าลึกบนดอย ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปอีกมาก ที่นี่จึงเป็นโรงเรียนกินนอนไปด้วยในตัว
ชื่ออะไรครับ
วัฒยุครับ
ววัฒนยูโอ้วัฒนยูเพิ่งไปเรียนเพิ่งไปเรียนไม่ถึงปีใช่ไหม ไม่มารู้อันนี้ไปเรียนไม่ถึงปีใช่ไหมไหนพูดชื่อ่
ใช
ชื่อวัฒนยู
วัฒนยูเป็นลูกศิษย์ครูแจนไง
ไม่แต่ไปถึงไปไปเรียนได้แต่ว่าฟังฟังได้เยอะแล้ว
อ่า โอ้เรียนได้ไม่ถึงปีฟังภาษาไทยคล่องมากเลยลูก
อืม
เก่งเก่ง
ปออะไรครับ
ครับ
ปออะไรครับปอหนึ่งปอสอง
ปน
ปอหนึ่ง
อนุบาล
ปอหนึ่ง ครูแจนอนุบาลใช่ไหมครูแจนอะไรเอ่ย
คุณแจปน
ครูแจนปหนึ่งนี่เห็นไหมฟังรู้เรื่องเห็นปะ
ครูแจนปหนึ่ง
รู้เรื่องด้วยอ่ะโอ้เก่งจังไปเรียนแป๊บเดียวเอง
เก่ง
อาคารไม้สองชั้นหลังนี้จะใช้เป็นห้องเรียนสำหรับเด็กเล็กช่วงชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม หรือบางทีก็อาจจะมีป สี่ มาร่วมด้วย
เดี๋ยวนะปหนึ่งตรงไหนนะ
ปหนึ่งอันนี้
ปหนึ่งอันนี้
ปสองตรงนี้
ปสอง
ปสามข้างล่าง
ปสามข้างล่าง
ปสี่ข้างล่าง
ปสี่ก็ข้างล่าง
ปเยตอง ปเยตอง อ๋อปห้าอยู่อีกฝั่ง
อีกฝั่งคือตรงไหน
โอ้ยถูกเล่นในป่า อ๋อมีโจ๊กเหรอดีเหรอ อ๋อ อ๋อมีโรงเรียนอีกหลังหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ มีโรงเรียนอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเด็กๆจะพาไป โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่เด็กโตเรียนก็คือปห้า ปห้า ปหก เดี๋ยวตามเด็กๆไปค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราข้ามสะพานตรงนี้ไปเพื่อขึ้นไปโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งนะคะเป็นโรงเรียนประถม ที่เป็นปห้า ปหก
อาคารเรียนชั้นป สี่ ป ห้า และป หก นั้นจะตั้งอยู่ห่างออกมาคนละโซนหมู่บ้าน แต่จะอยู่ใกล้กับหอพักและโรงอาหารมากกว่า
อันนี้เป็นหอพักนักเรียนนะคะแล้วก็นี่เป็นโรงอาหาร
อันนี้จะห้องเอาห้องครัว
ห้องครัวห้องครัว ห้องครัวของเด็กๆเป็นหน่อไม้อัด
เด็กนักเรียนที่นี่โดยเฉพาะพี่ป ห้า ปหก
หน่อไม้
จะต้องช่วยกันทำอาหารอย่างนี้ทุกวัน ส่วนเมนูอาหารก็เรียบง่ายอย่างที่เห็น ตามแต่ว่าฤดูกาลนั้นๆจะมีพืชพันธุ์ใดให้เก็บกิน ดูสิคะ แต่ละคนเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่าช่ำชองทักษะชีวิตชนิดที่ผู้ใหญ่อย่างก้อยยังสู้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ ถัดจากโรงอาหารขึ้นไปก็จะเป็นอาคารเรียนของพี่ๆป สี่ ป ห้า ป หก แต่ว่าจะต้องเดินขึ้นเนินไปอีกพอสมควรเลยนะคะ และโรงเรียนแห่งนี้ก็จะมีครูอยู่ทั้งหมด เจ็ด คน แต่ว่าบางช่วงก็อาจจะมีน้อยกว่านี้ ซึ่งก็แล้วแต่เหตุปัจจัยละค่ะ
โอ้มีโต๊ะด้วย ตรงนี้มีโต๊ะด้วย
โต๊ะแบบนี้
ดูสิ
อ๋อ ตรงนี้มีโต๊ะด้วย
โอ้ยมีโต๊ะเรียนด้วย เออมีโต๊ะมีโต๊ะเป็นฟากไม้ไผ่ค่ะแล้วก็
เออ
โต๊ะก็คือทำจากฟากไม้ไผ่เหมือนกัน อันนี้เป็นไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่ส่วนใหญ่ที่เหลือจะเป็นเสา
เออ
อ่าที่มีเสาที่จะเป็นไม้ไม้ยืนต้นไม้เตียง
เออใช้เสาไม้ยืนต้นอันนี้ ไม้เนื้อแข็งปักเลยเหมือนบ้านเราอันนี้เลยยุคครูบ้านนอกอ่ะไอ้หนังเรื่องครูบ้านนอกอ่ะ
ตอนเช้าก็เลข ตอนบ่ายก็คัดไทย ตอนเย็นเลิก
ปสี่ปห้าปหกอยู่ที่นี่ เขาแยกกันเรียนแบบนี้อยู่ในห้องเดียวกัน
เหมือนโรงเรียนบ้านเราที่เป็นบ้านนอกอ่ะ
มาถ่ายแบบโอ้จะกว้างมากเลย
อืม เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
ยังไม่มีเสียง
โอ้ยขอให้เป็นฟ้าร้องนะ
ก็เลิกกินแล้วเสร็จแล้ว
เสียงมาทักทายนี่แม่มาโหลดเดินเร็วเลยนะ เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียง
พี่ลุง
อืมเลยมุ้ย
หลุมหลบภัย หลุมหลบภัย
น่าจะ
ใช่ใช่เด็กบอก อ่า ยังไม่เสร็จด้วย อืมตรงนี้เขากำลังจะทำหลุมหลบภัยนะคะเพราะว่ามีปัญหาการสู้รบระหว่างทหารพม่าและ KNU อยู่เนาะตอนนี้ อืม
นอกจากหมอยุทธและแม่โมโลที่คุ้นเคยกับชาวบ้านที่นี่ดีอยู่แล้ว คนอื่นๆในคณะของเราก็ไม่มีใครซอกแซกมุมนู้นมุมนี้มากนัก เพราะเกรงว่าจะทำให้ชาวบ้านเกิดความระแวงเราจนเกินไป ดังนั้นเมื่อเสร็จภารกิจเยี่ยมเด็กๆกันแล้ว เราจึงพากันมานั่งพักที่ร้านชำแห่งนี้
อันนี้อะไร
นะ
อันนี้อะไร เมี่ยง
สิบ
ฮะ สิบบาทอ๋อ เขาเรียกว่าอะไรวะทันยูเรียกว่าอะไรปากกยอปากกยอเรียกอะไร
ยาสุ
ยาสูบ เหมือนไทยเหมือนฝั่งนู้นเลยเหรอ
แม้ที่นี่จะมีบ้านเรือนเพียงไม่กี่หลัง แต่ว่าหลายหลังกลับเป็นร้านขายของชำขนาดย่อมๆ ที่แต่ละร้านก็ล้วนอัดแน่นไปด้วยสินค้านานาชนิดให้เลือกซื้อหาเลยล่ะค่ะ แวบแรกก้อยและพี่รุ่งก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ถึงมีกำลังซื้อมากมายนัก ซึ่งก็รู้มาจากแม่โมโลในภายหลังว่า เขาเอาไว้ขายชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นๆ ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าในเขาอีกฟากหนึ่งด้วย ซึ่งแต่ละหมู่บ้านที่ว่านั้นก็จำเป็นต้องเดินเท้าเข้าไปอีกครึ่งค่อนวันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้อันนี้ขายเหรอ ขายเหรอโอ้
ขณะพักเหนื่อยพูดคุยทักทายกันตามประสา พี่รุ่งก็เหลือบไปเห็นผักพื้นบ้านที่วางเคียงไปกับสินค้าอื่นบนแผงร้านชำ จนเกิดความสงสัยว่าทำไมผักที่ชาวบ้านปลูกกันแทบจะทุกหลังกลับมีขายในร้านนี้ด้วย หรือจะเป็นผักพิเศษชนิดหายากแตกต่างจากที่เราเห็นก่อนหน้า จึงถามแม่ค้าด้วยความสงสัยว่าคือผักอะไรและขายยังไง แต่เธอกลับตอบเราด้วยการยื่นให้แบบฟรีๆไม่คิดเงินเอาเสียดื้อๆซะอย่างนั้น พี่รุ่งจึงหาทางออกด้วยการซื้อสินค้าอย่างอื่นเป็นการตอบแทน
อันนี้เท่าไหร่ สิบห้าบาท อ่าไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนเขาได้นี่แล้วไม่ต้องทอนเอาอันนี้ได้มาแล้วได้นี้แล้วไม่ต้องทอนแล้ว
那是都个什么包呢？
อ๋ออะไรอ่ะเห็ด
บอก
ฮะ
ก็น้ำมันลูกมันไม่ได้เดียวนี่
<laughs> ไม่ไม่ไม่รู้อะไรไม่รู้อ่ะ
หน่อไม้แห้งอะค่ะ
หน่อไม้แห้ง
เวลาจะทำกินก็แช่น้ำแล้วก็เอามาต้ม
อืม
ต้มแล้วก็ ถนอมอาหารนะคะคล้ายแบบถนอมอาหารเนาะ
อื ม
จะได้กินนานๆ
อันนี้
จอดเสียตู้
ไม่แน่ใจอ่ะเขาเขา
เขาเอาเขาให้อ่ะ
ให้เลยเหรอโอ้โหนี่ดู
อ่า ไม่เหี่ยวยะเออเขาให้ค่ะ
ดูดิ โอ้โห
เขาให้ผู้ปกครองเด็กก็ให้
ขอบคุณค่ะ
อืม
เขาไม่ได้ไป
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้คนขายเขามาน่ะ
อ่ะเอามาให้ค่ะ
เอามาให้
อืม
นี่ไง อ่าลูกเขา
อ๋อ
อ่า
คุณอันนี้ก็เอาคุณแม่ของมัทนยู
อ๋อแม่ของมัทนยู
อ๋อ
ทันทีที่รู้ว่าครูของลูกเดินทางมาเยี่ยม เธอจึงนำของฝากมามอบให้ ซึ่งขณะนั้นเธอคงเข้าใจว่าเราสองคนเป็นครูของวัฒนยูด้วย จึงมอบให้เราด้วยความยินดี ใจจริงแล้วเราก็อยากจะพูดคุยทักทายกับเธอมากกว่านี้ แต่เพราะกำแพงภาษาทำให้ไม่อาจสื่อสารกันได้มากมายนัก จึงได้เพียงส่งยิ้มให้กันและกันอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ
แล้วแล้วเขาก็อยาก
ไปไหนอ่ะเขาไปไหน
มี
กลับไปไหน
วัวมีหรือเปล่า
มัทนยูกลับบ้านแล้วเหรอ
บะตื่นบะตื่นนี่บะตื่นกระท้อน
ไปไหนกลับบ้านเหรอ
อ่าคล้ายๆกับ
ฮะ
เมื่อได้มอบของฝากตามความตั้งใจแล้ว ไม่นานเธอก็อุ้มลูกจูงหลาน เดินออกนอกรั้วมุ่งกลับไปสู่ชายป่าอีกครั้ง
เมื่อก่อนก็จะมีพม่าเข้ามาเผา
หมายถึงหมู่บ้านเนี่ยเคยโดนเผาไปแล้ว
ตั้งแต่แม่หมดยังยังเป็นเด็กอยู่เลยอะ
อ๋อ แล้วช่วงเขาสงบกันฝั่งนี้
เออเขาก็ไปอยู่ที่บ้าน
啊，就个桥的。
ที่อ่าเลยเลยอุทยานไปหน่อย
เลยอุทยานไปหน่อย
แล้วก็ที่ห้วยโกเฮ
ที่ข้ามข้าม ข้ามไปฝั่งนู้นเนาะข้ามไปฝั่งเรา
ทางฝั่งไทย
แล้วเขาก็
อ๋อ
ห้วยโกเฮค่ะ
ให้
เขาก็ให้อยู่ชั่วคราวเขาก็ให้กลับอยู่ที่ที่เดิมเนาะ
แต่ว่า
อืม
คนก็ก็แบบสิวๆไม่กล้าอยู่
เนาะมันยังไม่สงบ
ใช่ใช่
ค่ะมันยังไม่
จริงอะเนาะ
ใช่
สงบจริงเขาก็แบบไม่กล้าอยู่เหมือนกันแกเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องจำเป็นต้องอยู่เนาะ เขาบอกทหารอ่าทหารไม่ให้เขาอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ลึกๆแล้ว เราก็อยากจะฉายภาพให้ทุกคนได้เห็นความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ให้มากกว่านี้ ทว่าคงไม่เหมาะควรเท่าใดนัก จึงได้แต่หวังเพียงว่า หากวันใดที่สันติภาพเกิดขึ้นบนมาตุภูมิของชาวกอทูเลแห่งนี้จริงๆ เราคงได้กลับมาเยือนที่นี่กันอีกครั้ง
ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อนึกย้อนดูแล้ว หากปฏิเสธผอ.สายัญในวันนั้น ความเสียดายคงเกาะกุมหัวใจเราไปอีกนาน เพราะการได้มาพบ มาเห็นความเป็นอยู่ของเด็กๆและชาวบ้านที่นี่ ทำให้ก้อยตระหนักว่า ยิ่งได้ออกเดินทางไปในเส้นทางที่แตกต่างมากเท่าไหร่ ทางชีวิตที่เลือกก็ยิ่งแจ่มชัดมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะชนชาติไหน ยากดีมีจนเพียงใด หรือแม้แต่อยู่ในภาวะสงครามที่ต้องดิ้นรนให้พ้นจากคมกระสุนและเสียงระเบิด ดังที่ชาว KNU เหล่านี้กำลังเผชิญ การศึกษาของลูกหลานจึงแทบจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เสมือนแสงหวังแห่งชีวิต ซึ่งก้อยเองก็รู้สึกอิ่มใจอยู่ลึกๆ ที่อย่างน้อยเราก็ยังยึดมั่นอยู่บนเส้นทางสายนี้ ในท่ามความขัดแย้งแตกต่าง ทว่าแม่น้ำสาละวิน ก็ยังคงโอบอุ้มทุกชีวิต โดยมิเลือกดินแดนหรือเผ่าพันธุ์ ขอบคุณแม่น้ำสายนี้ที่ทำให้ก้อยลึกซึ้งกับคำว่า สายน้ำแห่งชีวิต มากกว่าแม่น้ำสายใดที่เคยผ่านพบ ลาก่อนนะวทัญญู หวังว่าอีกไม่นานภาษาไทยของหนูคงจะแข็งแรงขึ้นมาก และเป็นที่พึ่งให้พ่อแม่พี่น้องของหนูได้ เราเชื่อเช่นนั้นจริงๆ ดังที่เชื่อมั่นในครูของหนูเช่นเดียวกัน วันใดที่หนูได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ ฝากบอกแม่ของหนูด้วยนะ ว่ายอดฟักทองอวบอ่อน และหน่อไม้ตากแห้งหอมๆ ที่มอบให้ในวันนั้น เราได้ส่งต่อให้กับครูตัวจริงของหนูเรียบร้อยแล้ว
พูดว่าสวัสดีพูดว่าไงคะหมายถึงทักทายของภาษาเขาอะ
โอมุชเปอร์
ทักทายอะค่ะเออมุสปา
อัม
นีลาเกก็ได้
นีลาเกเอาใหม่สิคะ
นีลาเร
เอ้าออกเสียงยากจัง
คำว่าเรเนี่ยยากนะ
นี
นีเล
นีเล
เออนีเลอาเร
นีเลอาเก
เออแต่นีลาเร
นีเลอาเก
อ๋อ
เออนีลาเร
นีเลอา
นีลาเรก็ได้
นีเลนีเลเก
นีลาเร เร
นีเง
เนเอาเน
ไม่เชื่อ
ต้องไปกินกับน้ำพริกใช่ไหม
กินได้ครับ อร่อยนะ
มันคืออะไรนะ ดอกจิกเหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวลองลองชิมหน่อยค่ะ
ครับผม กด
ไม่ขมมาหมอยศ จะไปดูบ้านหลังแรกในบ้านท่าตะฝั่งกันนะคะ
หมายถึงว่ามีระเบิดลงที่นี่เลยเหรอ
เขาระเบิดเลยปืนใหญ่เลยแต่มันมาต่อสู้มันยิงหมู่บ้านเราเนี่ย
แล้วกลัวไหมอ่ะอยู่อยู่
กลัวไงเขาบอกว่าพัสลีไม่ต้องกลัวนะตอนนี้เรามาทุกฝ่ายทุกชุดว่ะพัสลียิ่งกลัว
ยิ่งเกิน
เราไม่คิดจะย้ายบ้านหนีเหรอเขายิงกันอย่างนั้น
ไม่ไม่ย้าย
สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่ง
คือแนะนำว่าลงไปอย่างน้อยสองคน ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าก้อยไม่เข้าผมเข้าคนเดียวไม่ได้ <laughs> กำลังจะหารอยโดนยิงนี่อย่างนี้ก้อยนี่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 
นี่แบบพี่ลุงเนี่ย
หากท่านใดที่อยากให้เราทำเรื่องราวการเดินทางดีๆแบบนี้ต่อไป เพียงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา สัญญาเลยค่ะว่าเราจะไม่ถอดใจง่ายๆอย่างแน่นอน ช่วยกันกดหน่อยนะคะ